สวัสดีครับผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมวันจันทร์วันเสาร์ที่ 22 วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้คนะครับให้กับบักคอนเทนต์คันนี้นะครับผมซึ่งของเดิมนั้นใช้ YSS Top Plus นะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะ ว่า แรงโยกมันเป็นยังไง ครับ โอ้ ลงอยู่นะ <laughs> ก็เป็นโช้คบรรทุกนะครับ เราดักมีตัวใหม่มาแล้วซึ่ง ได้รับสนับสนุนมาจากเมีย <laughs> ให้มานะครับเป็นโช้คตัวใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม ถอดกันก่อนนะครับผมโอเคไปดูโช้คกันเลยนะครับสำหรับโช้คใหม่นี้จะเป็นของ SPN นะครับผม SPN ตัวปรับ rebound ได้เป็นโช้คแก๊สปรับ3จุดนะครับผม สั่งมาจากแอปส้มนะครับผม ร้านไหนเปรียบเทียบเอาเองนะแต่ละร้านราคาไม่ต่างกันหรอกครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ต่างกันประมาณ 50-60 บาท อันนี้ได้มา 1,960 บาทนะครับ แกะได้เลย ผ่านได้เลยผ่านได้เลยครับ <laughs> แกะมานะครับก็จะมีตัวโช้คแล้วก็ตัวปรับ นี่ เดี๋ยวให้ดูใบรับประกัน ใบรับประกันในชุดแล้วก็ อะไรหกเหลี่ยมในการปรับตั้งแล้วก็ตัวนี้ปรับสปริงนะครับภายในตัวโช้คเรามาดูกันเลย เรามาดูตัวโช้ค เนื้องานนะครับผมสั่งเป็นสีบอลแดงนะครับผม ตรงนี้ ปรับ rebound เราจะปรับไปทางมันมี S soft นะครับ High แล้วก็ S ก็คือ High แข็งนั่นเอง เราจะปรับที่ตัว rebound ไปที่สุดนะครับผมนี่อันนี้ระบบเขาเซตออกมาเป็นค่า default คือนุ่มโอเคนะครับสำหรับการถอดเราใช้เบอร์ 8 นะครับ ถอดเบาะ U-box ออก
มีน็อตสี่ตัวนะ
โอเคขันน็อตเสร็จแล้วเราจะยกเบาะออกเลยนะครับนะครับเมื่อยกเบาะออกเราก็จะใช้ประแจเบอร์ 14 ในการถอดหัวโช้ค ด้านบน ตรงนี้ มองไปก็เห็นนะครับเราจะไม่ได้รื้อออกทั้งหมดนะครับแต่ผมใช้เวลารวดเร็ว โอเคนะ ถอดบูทออกมา ถอดแกนเหล็กมันออกไปนะครับผมก็ดันเข้า ต่อไปเราก็จะติดตั้งนะครับ เราจะหันด้านสปริง กลับหลังเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการปรับเซตท่า ด้านบน มันจะมีแหวนอีแปะหนึ่งตัวก็คือเราประกบเข้าหูโชคแล้วก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนน็อตอันเดิมนะครับ อันเดิมไม่มีหมวกแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นอันหมวก ซึ่งผมเอามาจากด้านล่างเพราะว่าด้านล่างผมใส่เป็นน็อตแต่งเดี๋ยวผมจะขันให้เสร็จก่อน โอเคนะครับด้านบนขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีแหวนอีแปะมาลอง ซึ่งหนอนเดิมน็อตเดิมมันนั่นแหละหนอนเดิมมา ก็จะเป็นอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวหมวกก็คือผมย้ายจากตัวล่างมาข้างบน เพราะตัวล่างผมใส่แบบแต่ง เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม นี่ ลองแหวนอีแปะ2ตัว นะครับผม พอผมเปลี่ยนเป็นน็อตอย่างนี้ใช่ไหมครับน็อตเดิมมันจะมีแหวนอีแปะอยู่1ตัว คือถ้าใส่น็อตแต่งก็ไม่ต้องใส่ละ แหวนอีแปะ เอามาลองเพื่อให้มันปรับ rebound ได้นะครับไม่ให้มันชนกับบังโซ่ นี่ฝั่งนี้เสร็จแล้วทุลักทุเลมากนะครับเพราะว่า มัน ยังไงอ่ะ มันข้างแรกอะนะเดี๋ยวข้างท่อนี่น่าจะแป๊บเดียวนะครับโอเคเรามาดูกัน เลยเรามาดูฝั่งนี้นะครับผมเราจะเริ่มถอดตัวล่างนะครับผมมาใส่กันโลด ต่อนะครับดันขึ้นมา โอเค นี่โอ้ติดมือติด หลุดแล้ว เราก็ขันน็อตกลับเลยโอเค เสร็จแล้วนะครับผม นี่ ขันน็อตเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เราก็ไล่ต่อไปเราจะมาดูการกดดูนะตอนนี้มันเป็นค่า ผมจะปรับมาที่ soft ทั้งหมดนะครับไปที่ S ทั้งหมดเลย มองไม่เห็นเลยนะ ฝั่งนู้นก็ปรับ S ทั้งหมดเดี๋ยว เรามาดูการกดกันนะครับเรามาดูการกดดูนะครับ โอ้ นุ่มกว่าเดิมเหลือตอนขับนะครับผมเดี๋ยวประกอบให้เสร็จก่อน อันนี้ ขันไล่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับยกเบาะขึ้นเลย เสร็จสมบูรณ์ แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเพื่อจะดู feeling ของมันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งโช้คหลัง SPN ปรับ 3 จุดนะครับ rebound 3 จุดโช้คแก๊สนะครับผมรุ่นไม่มีกระปุกนะครับผม ก็ feel การขับเดี๋ยวจะ มาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ จบการรีวิวการติดตั้งเพียงเท่านี้นะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ ด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย